ย้อนตำนานฮาโลวีนซุปตาหนุ่มทุ่ม300,000ซื้อชุดสุดท้ายต้องยืนทั้งงาน กลายเป็นธรรมเนียมทุกปีของค่าย SM Entertainment กับงานปาร์ตี้เทศกาลฮาโลวีนที่จะให้เหล่าไอดอลศิลปินในสังกัดหลายชีวิต create costume เพื่อเข้าร่วมงานดังกล่าวและหากใครจัดหนักจัดเต็มก็จะได้รับรางวัลไปครอง และแน่นอนว่าแต่ละคนก็แต่งแฟนซีแบบไม่มีใครยอมใครจนเป็นตำนานในงานนั้น แต่เป็นที่น่าเสียดายย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 เกิดเหตุการณ์สลดโศกนาฏกรรมที่อีแทวอนทำให้งาน SM Town Wonderland 2022 ต้องถูกยกเลิกและปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการจัดงานดังกล่าวขึ้นอีก วันนี้เราจึงอยากจะมาทุกคนไปย้อนหนึ่งในตำนาน ปาร์ตี้ฮาโลวีนของค่าย SM ปี 2017 ที่แฟนๆ จดจำและถูกพูดถึงไม่น้อยคือชานยอน EXO ครั้งหนึ่งเขามาด้วยชุดไอออนแมนราคาประมาณ 300,000 บาท ทั้งใหญ่ทั้งหนักจนเพื่อนสมาชิกวง และ manager ต้องมาช่วยแถมเจ้าตัวต้องเดินจากที่พักถึง2 กิโลเมตรเพื่อมางานเพราะไม่สามารถนั่งได้และแน่นอนว่าตลอดทั้งงานหนุ่มชานยอนก็ได้ทำเพียงแค่ยืน และเดินไปรอบๆเท่านั้นเพราะความอยากเอาชนะที่ถือคติเสียเงินไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้เด็ดขาดและวันฮาโลวีนปีนั้นชานยอน EXO ก็สามารถชนะเป็นอันดับหนึ่ง ของงานและได้รางวัลไปครองนั่นเอง